เราไปเป็นครูสวด
อาจารย์สวด
เอออาจารย์สวดอยู่วัดตำแย่แต่กี้ เวลาบวช
เพิ่นไปหาอันหลวงปู่อยู่ก่อนหลวงปู่คำพระหลวงปู่นี่ประจำ
เออหลวงปู่อำค่า
เพิ่นไปหากันประจำอยู่
โอ้เข้าท่าเข้าท่า
เอ้าเพิ่นมรณะละอันอาจารย์บ่จักบ่
บ่แล้วอันนี้บวชตั้งแต่เทื่อที่แรกพุ่นดอกเว้าบ่ถึงนี่กำลังมาบวชใหม่นี่กำลังได้พรรษานี่พรรษาแรกนี่
แต่ก่อนห้องบวชนี่เพิ่นบางเพิ่นมรณภาพนี่เฮ็ดศพเฮ็ดหยังนี่ดอกเพิ่นยังถางออกนี่
แต่กี้มันหกได้เนาะหนาตืบได้เนาะ
แป้นตัวนี้เด้นี่แป้นตัวนี้มันขึ้นมาใหม่
ถางบางเพิ่นว่างเครื่องเพิ่นน่ะนะท่านนี่ม่วน
ครูบาเขามาแต่กี้ห้อยมันป่าอีหลีเด้มันบ่แม่นแนวนี่เด้
หนาศาลานั่นก็พวกบวชได้นั่นบ่เป็นเดือนนี่
แม่นมันหกมาตั้งแต่ทางพุ่นตัว
ครับ
เนาะแต่กี้เนาะ
หกเบิด
เออ
เพิ่นอนุรักษ์กกไม้ได้หลวงปู่บ่ให้ถาง
บ้านนี้เพิ่นมรณะก็เลยเฮ็ดแผนออกก็แม่ออกมาหลายๆตอนเพิ่นมรณภาพ
ครูบามักหกๆแนวนี่ติคือหลวงพ่อวัดบัดตำแยแล้วบ่ให้ตัดเด้ครูบามักแนวนั้นจังซั่นมันจังคือป่า
เออนี่เพิ่นก็บ่ให้ตัดแต่เพิ่นมรณภาพแล้วเขาออกเลยจึงเฮ็ดไปซื่อ
โอ้เอาไปเอามาเดี๋ยวนี้ป่ามันสิบ่มีให้ลูกหลานเบิ่งว่ามันหยังดอกเนาะ
เราอนุรักษ์นะเพิ่นพระอนุรักษ์กกไม้
ของใหม่ลมเพิ่นยังปลูกขึ้นได้บ่เลย
เออ
เด้ไว้มีห้องบ่ได้
อันนี้ไก่ป่าได้นี่แม่นบ่คือไก่แจ้
ไก่ป่าน่ะเพิ่นเอามาที่แรกก็เอามาแต่บ้านน้องยาวพุ่นน่ะบ่หลายบ้านก็แพร่บ้านออกไป
น้องยาวเดช
ครับเพิ่นบวชอยู่พุ่น
โอ้วัดป่าน้องยาวเนี่ยวัดอาจารย์กิวัดหลวงพ่อกิตัวนั้น
หลวงปู่กีเอียนี่หลวงปู่กีแต่ก่อนหลวงปู่สาย
เออ
ลูกแรกที่เพิ่นไป
สายหลวงปู่มั่นตัวน่ะ
หลวงปู่สายเพิ่นบวชอยู่ห่างหลวงพ่อนี่เพิ่นไปบวชอยู่พุ่น
สายหลวงปู่ซ่าบ่อันนี้ถ้ามันอยู่ในมหานิกาย
นิกายครับ
เออสายหลวงปู่ซ่าโอ้เข้าท่าเข้าท่าเจ็ดรูปติรูปนั้นคือเดี๋ยวไปอยู่ทางนอกคือไปอยู่นอกเขต
เอาเพิ่นไปปฏิบัติที่ทางนั้นก็วัดคือกัน
เขตวัดคือกัน
ครับเจดีย์นั่นนะเจดีย์
เจดีย์นั่นอันบรรจุธาตุอยู่บ่พระธาตุยังอยู่บ่
ธาตุของหลวงปู่สาย
โอ้ หลวงปู่สายเนาะหลวงปู่สายอรหันต์นี่หลวงปู่สายน่ะ คนเฮาบางคนบ่ฮู้เด้หลวงปู่สายเป็นไผเพิ่นว่าหลวงปู่สายหลวงปู่กีหลวงปู่กีนี่อยู่พิบูล
หลวงปู่กีนี่ยังบ่ทันมรณะ
ฮะ
เจ้าอาวาสวัดอันนี้ยันนี่
แม่นจะบ่
ครับเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าน้องยาวอียันนี่
บ่
ครับ
โอ้หลวงปู่สายวัดป่าหนองยาวองค์เก่าแม่นบ่
นอกจากอันหลวงพ่อสายมาแล้วก็เป็นเพิ่น
อืม โอ้โรงงานมาม่าคือได้มาเฮ็ดให้นี่
ครับเพิ่นมาเฮ็ดอันเตะเฮ็ดอันนมอันมนต์ใบของให้ แต่ถ้าหลวงพ่ออยู่พุ่นน่ะ
อยู่นี่ยังสิเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ด วัสดุอุปกรณ์สิมาตรฐานกว่าอยู่วัดอยู่เด้
ห้องน้ำหลายห้องครับนี่ห้อง
โอ้ อยู่วัดบ่ผ่านเด้อยู่วัดใช้บ่ได้ใช้งานบ่ดี
ตัวนี้ห้องน้ำเนี่ยออก
บ่
ครับตัวพุ่นห้องน้ำพระมีสองห้องตั้งศาลา
ใช่ โอ้ โอ้วัดเพิ่นเป็นตาเบิ่งเด้อ จักไร่ผู้ใหญ่นี่ใหญ่ วัดจักไร่กว่านี่
โอ้ข้างในนี่ว่า40กว่าไร่ครับ
โอ้ยใหญ่กว่าวัดตำแยตัวนี้
ข้างนอกพุ่นก็มีหลายอยู่ว่ามันเกือบ100ไร่พุ่น
ป่ายางนี่ก็แม่นบ่ แต่ว่าให้คนเฮ็ด
รถแม่ขาวทั้งนี้ตะกี้ครับมีไหม
เดี๋ยวนี้แม่ขาวมีบ่
บ่มีเลย
ป่ายางนี่แม่นบ่นี่
ป่ายางนี่ก็มีแม่นอยู่เพิ่นน่ะปลูกไว้
โอ้ โอ้ยสาธุสาธุ
ของไม่ออกเรื่องกันหน่อย
เออ
พูดของควาย
มาเบิ่งซื่อๆดอกเพิ่นคือเฮ็ดงามแท้ว่าซั่นดอก โอ้ย เพิ่นออกแบบดีเด้นี่เฮ็ดเป็นค้อยเข้าไปทางหลังเลยนะเฮ็ดให้น้ำไหลนะ เอาอันใหญ่เจ้าอาวาสเดี๋ยวนี้องค์ไหนเจ้าอาวาส
นั่นนะ
นั่นนะอาจารย์
โอ้ที่หนุ่มๆแน่นี่บ่
ครับใต้เพื่อนที่
ลูกชายหลวงพ่อเพิ่นเสีย
เฒ่าที่เว้าปกๆๆแน่ได้เท่านี้
โป๊กๆนั่นน่ะเว้า
แบบเดียวกันแล้วหลวงพ่อนั่นน่ะ
เศร้าเว้า
เออแล้วเว้าปกๆแน่นะเห็นเราเป็น
อาจารย์ต้องเปิดไฟฉายไว้ซื่อๆบ่
ถ่ายอัน
ถ่ายรูป
ถ่ายหู
ถ่ายวิดีโอ
หลอกเบิดนั่นนี่ โอ้ยยิ้มแน่ไม่ออก
อาจารย์มาตะวัดไหน
วัดตำแยวัดตำแย
โอ้บ่ได้ไปหาแล้วตะกินเทศสามัคคี
ปีนี้วันที่5เด้อ
บ่ไปดีดีแต่
โอ้ย
มันสิได้ไปไกลกันอยู่บ่อาจารย์
วันที่5สิฮอดนี่ล่ะไปเด้อ
จ้า
อย่าเลยละบาป
วันที่5วันที่5
ถ้ามีบุญ
เออข้าได้ไป
ข้าได้ไปแม่นเพิ่นเออข้าได้
เจตนาไว้เนาะ เจตนาไว้เจตนาไว้
เฮาอธิษฐานเลยว่าสิไปเฮาก็ไปเฮาสิบ่ได้บุญเลยบ่อาจารย์
โอ้ได้อยู่ดอก เออ นี่บ่องค์ปัจจุบันนี่บ่อันอธิการประพันธ์นี่บ่
จ้า
โอ้เท่าที่ย่างออกมาเว้าว่าหั่นนี่เนาะ โอ้เข้าท่าเข้าท่า โอ้ย คือเข้าท่าแท้น้อมาอยู่นำปู่บ่น้อ
อย่าตัว
<laughs>
ปากหวาน
มาบ่ได้ดอกปู่ผมสิสึกแล้ว
เนี่ยไปพร้อมกันเด้อ
เนี่ย
เออตามไปพร้อมกัน
ห่วยไปทางนี้เป็นจั่งใดนี่ทางนี้กว้างบ่นี่
ตั้งแต่ขนาด
โอ้ยบ่แม่นวัดป่าหนองประพงแหมทางนี้กว้างบ่นี่ทางนี้
บ่ผมไหนครับ
ไปหอดเกือบหอดถนนพุ่นเนี่ย
โอ้ยเข้าท่าเข้าท่าปู่เป็นตาอยู่เป็นตาอยู่เหรอครับ
โอ้ยอย่าตัวกัน
อย่าตัวกัน
<laughs> อยู่เด้อปู่เด้ออยู่เด้ออย่าสึกเด้อ
อย่าอย่า อย่า
ไปขันธบาตเห็นกันอยู่
อย่า
โอ้ไปขันธบาตอยู่วัดบ้านผมเห็นอยู่เนาะแม่นไหมเนาะ
แมน อย่าผู้หนึ่งก็นับมือคือกัน
แน่สินับมือเฮ็ดหยังบวชแล้วตัวมันดี
ได้จักพรรษาแล้วครับหน่อย
โอ้ยเขาบอกผมเขาบอกว่า
โอ้ยผมเองกำลังบวชนี่ดิ6-7 เดือน ปู่จักเดือนล่ะ
ผมบวชทุกปี60นะ
โอ้4-5 พรรษาแล้วหลายแล้วปู่
หลายรอบหลายรอบ
มันพ่อหนีแล้วก็ยังว่ามันอยู่ล้นได้ผู้อื่นเขามาอยู่แล้วแน่
อยู่โอ้กุฏิก็งามกุฏิก็เป็นตาอยู่แม่
อ๋อละข้างตัวนี่
โอ้นี่ลง
เพิ่นเฮ็ดห้องสมุดผมก็เลย
บ่
ครูบาอาจารย์ว่าให้มาอยู่นี่ก็มาอยู่นี่อยู่นี่
หลวงพ่อสายบัดหลวงยาวอรหันต์ได้ขน่อยอรหันต์เด้อนี่เด้อ หลวงพ่อสายนี่อรหันต์ได้ครับ
หลวงพ่อใหญ่ นี่ลูกเพิ่นมาอันเดียวนี่ละ เขาทีมสำล้อผมไปปัดฝุ่นออกมา
หลวงพ่อสายบ้านเฮานี่ก็มีหลวงพ่อสายหลวงพ่อกี เดี๋ยวนี้ก็ หลวงปู่เทียงอรหันต์ปัจจุบัน
จับบ่ได้
ปู่สวัสดีครับ พ่อละบ่แล้วละบ่จักองค์ที่เฮาวัดนี่
เพิ่นบ่ไปบ่
บ่ครับ ห้วยใหญ่ อุ้ยคือเข้าท่าแท้วัดนี้ป่านี่บ่มีคนย่างเข้าไปเลยเดะนี่เนาะ
บ่แล้วเพิ่นก็มีถนน ไปตามกุฏิเพิ่นเนี่ย
อุ้ย
มันทางยาก
ครูบาคือมักแท้เนาะเข้าท่าแท้
เอาวัดครับพระวัดไปแล้วบ่
ฮะ
ครับพระวัด
บ่แม่นบ่ทันไปวัดป่าอัมพวันน่ะบ่50พรรษาน่ะบ่
นั่นน่ะ
ยังบ่ทันได้ไป
เดี๋ยวกันนี้
คักกว่านี้บ่ เป็นป่าเก่าคือกันบ่ใหญ่ โอ้ อู้เข้าท่าเข้าท่า ระฆังนี่ได้ใช้บ่ครับปู่ เพิ่นได้ใช้ตีบ่ระฆัง บ่ โอ้ย ห่วยมีตั้งแต่บริษัทนั้นบริษัทนี้ทั่วมาเฮ็ดนี่ โอ้ ผมไปเด้อครับเด้อ ครับครับ โควิดเซานี่ล่ะปู่ หางานเขาหน่อยหางาน เลี้ยงลูกผมก็เลยยาก
นี่บ่ได้ถอดประโคตรให้ผู้ใดง่ายๆได้
ดีครับอาจารย์
เมื่อที่บ่ถอดประโคตรให้เพิ่น นี่ล่ะผ้าไตรบ่ครบนั่น
โอ้
บ่ครบว่าเขาเงินจะให้เจ้าว่ารับผิดชอบไม่ได้ให้จ่ายเงินสดเงินนับพวกมือนึงแต่มันบ่ถึงกันมันบ่ครบเนาะ
ใส่อยู่กุฏิใด
คุณเด็กกุฏิเพิ่น
เออที่เพิ่น
ตัวนี้เด้ของไผนี่
กุฏิครูบาอ้วนอีกผู้หนึงที่ไปบวชนั่นมื้อนั้นล่ะ
ผู้บ่ควรผู้บ่บวช ผู้บวช
โอ้ยคือเป็นตาอยู่แท้น้อมักแท้เด้บาด
มักสิเป็นหยัง
มาอยู่นี่จัก5มื้อ10มื้อก่อนสึกบ่น้อ
จะเป็นหยังไปกินให้บ่สิเหรอ
ฮะ
บ่ได้อยู่นี่มันเบิ่งว่ามัน
มีแต่ผู้เว้าเรื่องซื้อไปทางนี้
โต
มันเป็นหยังอยู่นี่มันเป็นหยัง
เนาะมันดีอยู่เลยอยู่นี่ตามหลักบ้านนี่ทำบุญดีเลยบาทยามเต็มเลยแต่ละมื้อ
บ่อัน
มาได้เห็นอาหารหลายพาเสือคนโลบ่วันนี้
เออ
พ่ายนักนะ แต่ก็สีโอ้ยดีคือกันเลย
ของ
เอาพอหอดบ่ทันถึงเวลาสันข่อยก็นอน
สารภาพมามื้อไปบวชมื้อนั้น งึมๆแน่บ่
บ่เคยกินเหล้า
บ่
ตั้งแต่เขาบวชตั้งแต่ข้อปีบ่เคยฉันข้าวบ่เคยกินเหล้า
คนทรงนี้
คนมักม่วนซื่อ
คนทรงนี่
บ่
คนทรงนี้
ผมคนนิสัยผมมักเล่นมักม่วน แต่มือไม่โดวงการเหมือนสว่าง
จังได้เปิดผ้าไตรมาทางนี้กำลังสิห่มผ้าให้
ที่อะไร
สังฆาก็บ่มีปลาโคตรก็บ่
บ่มี เออ
ใส่ละท่าไผบัด
มี ตาครูบาอ้วน ได้ถอดประโคตรเจ้าของให้เพิ่น
คือว่า งานผมก็ว่าเอ้า อิหยังว่าเงินก็เสียหายเป็นหมื่นว่าคือบ่
ไข่ตัวสบงอันนี้คันถอดประโคตรออกมันบ่หลุดนะ
โอ้ ไป โอ้ย ไปบูชาเขาเพิ่น
เออบูชาอะไรบ่เหมือนมันจ่ายเงิน มาบ่ได้นะนายมานั่ง
ไอ้บ่
เออ มาหลายนะ ตรงผู้ร้ายตามที่หน้า
นี่บ่ครูบาอ้วนอยู่พี่บ่
เอ๊ะกุฏิครับนี่
ไปบอกแล้วแน่มันสิสวยแล้วห้าเพิ่นเปิดอบรม
โอ้ ใส่อาจารย์อยู่กุฏินี่บ่ครับ โอ้ครับผม ไปะปะ บ้านอยู่ไสก่อนนี่
บ้านผมบ้านเกิด
อ้าว
บ้านเกิดอยู่ฉะเชิงเทราครับ
โอ้อยู่อำเภออะไร
อยู่บางค้าครับ
โอ้ บางค้าบางค้าอยู่บ้านอะไรบางค้าผมไปบ่อยนั่นน่ะ
บ้านปากน้ำครับ วัดปากน้ำโบสถ์สีทองครับ
บางค้ามันก็เส้นมานิคมเกตเวย์นี่ไม่ใช่เหรอ เอายามผมไปใส่ ฮะ
เอาไปว่าไว้พูด
เดี๋ยว ใส่ละยามผมบัดนี้ <laughs> โอ้ย โอ้
ไปไกลตัวนี้
เกือบยังวะ ไปปู่ไป สาธุครับ สันข้าวทีเดียวบ่
<laughs>
พยายาม ผมสิพยายาม